สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่น้องทางช่องอ้ายเซียงวิทย์เขยสุรินทร์ครับ กะมาพ้อกันครับ อ้ายเซียงวิทย์เขยสุรินทร์อ้อยคั้นน้ำสิงคโปร์น้ำผึ้งนะครับผม มื้อนี้ก็สิพามาเบิง แปลงอ้อยสิงคโปร์น้ำผึ้ง อ่าที่ปลูกอยู่นาอีกตามเคยครับผมก็เป็นการอัปเดตเรื่อยๆให้กับเพื่อนๆพี่น้อง ได้เบิ่งได้ชมกัน นอกเหนือจากนั้นก็ สิพา มาเบิง อ่า พื้นที่ที่สิ ขยายแปลงอ้อยออกไปอีกครับผม นี่ครับฟังทางนี้ครับ เป็น เป็นพื้นที่นาครับผมอ่า แปลงเดียวกันครับ นี่ครับแปลงเดียวกันกับตัวนี้ แต่ว่าตอนปีที่แล้วนี่พื้นที่ตรงนี้มันยัง เป็นพื้นที่ต่ำอยู่ครับผมน้ำท่วมที่เคยนำเสนอไปแล้ว หน้าฝนแล้วน้ำท่วม จนครึ่งแข้งบางหมองก็ฮอดเข่าครับผม แต่ก็ได้ให้ ซื้อดินครับผมซื้อดินมาถมที่ขึ้น ประมาณสามสิบเซนครับผม อ่า ก็สิให้มันเสมอปากท่อครับผมสิสิมีท่อระบายน้ำ นี่ครับผมตรงตรงพุ่มไม้เขียวๆครับ สิมีท่อระบาย อ่าลอดลอดพื้นถนนไปฝั่งพุ่น ก็เป็นการเตรียมพื้นที่สำหรับ ขยาย การปลูกอ้อยสิงคโปร์น้ำผึ้งเพิ่มอีกครับ นี่ครับสิปลูกเฉพาะ จาก เสาท่อแป๊บท่อ พี วี ซี นะครับผม ไปหาสุดขอบ พื้นที่ทางพุ่นครับ แถวความยาวก็สิได้ประมาณ สิบสี่ สิบห้าหลุมครับผม แล้วก็ ฝั่งทางกว้างนี่สิได้สิบสี่หลุมครับ ก็สิเพิ่มเติมอีกอยู่ร้อยกว่าหลุมครับผม แล้วพื้นที่ที่ตรงนี้ครับผมนี่ครับผม ที่เอาดินมาใส่ไว้นี่ อ่าอนาคตข้างหน้าก็สิมาเฮ็ด เฮ็ดกระท่อมเฮ็ดเรือนน้อยไว้ครับผม ไว้สำหรับออกมาเฮ็ดสวนเฮ็ดหยัง เดี๋ยวก็สิ เกลี่ยดินให้เป็นพื้นที่ อ่ายก ยกพื้นดินให้มันสูงขึ้นมาประมาณสามสิบเซนครับผมอ่าจากพื้นนี้ นี่ครับพื้นที่ตรงนี้ครับผมก็วัดระยะไว้แล้ว สิปลูกห่างกันเมตรห้าสิบคูณเมตรห้าสิบครับ ก็ถือว่าเป็นระยะที่ เหมาะสมอ่าสำหรับความคิดอ้ายเซียงวิทย์นะครับผม ถ้าว่าสองเมตรก็มันก็ดู ห่างเกินไปอยู่ เมตรหนึ่งนี่ก็สิแคบครับผม ก็ได้มา ขุดหลุมไว้อยู่แถวหนึ่งแล้วล่ะครับ เห็นบ่ชัด นี่นะครับผมขุดหลุมไว้ กว้างประมาณสี่สิบถึงห้าสิบเซนครับผม กว้างคูณยาวนะครับผมขนาดหลุมแล้วก็ลึก ลึกก็คือหนาจอบหนึ่ง หรือประมาณ เกือบยี่สิบเซน บางหลุมก็บ่ถึงครับ ขุดไว้อยู่แถวหนึ่งแล้วก็เอา ขี้งัวมาใส่ก้นหลุมไว้ สำหรับอ่าแปลงที่สิปลูกใหม่นี่ก็สิปลูกบ่สุดนะครับผมเพราะว่ามันสิ ถ้าเกิดปลูกไปสุดอ่าสุดแดน คันนาแล้ว มันสิไปเจอกับ ร่มไม้ครับผม ซึ่งถ้าเกิดเราปลูกอ้อยอยู่ใต้ร่มไม้แล้ว จาก ที่เคยรับรู้ข้อมูลมา ว่าถ้าเกิดอ้อยอยู่ในร่มบ่ค่อยได้รับแสงแดด อ้อยสิบ่ใหญ่ครับผม ก็เลยปลูกบ่สุดเพราะมันเป็นแนวแนวร่มไม้ครับผม ร่มไม้ก็บ่อยากตัดครับผมก็อยากเอาไว้เป็นร่มเพราะว่าโอกาสข้างหน้าห่าเที่ยได้มาเฮ็ดกระต๊อบเป็นหยังก็สิกลายเป็นร่มเป็นเงาให้กับเราเนาะครับผม มีที่พักที่เซา นี่ครับ พื้นถนนก็ สูงกว่าที่นาประมาณ สิบ่เมตรกว่าอยู่บ่ เมตรเมตรเมตรนิดๆครับผม นี่ก็ เอามาถมแล้ว คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผมก็มา ถ่ายให้เบิ่ง ว่า อ้อยคั้นน้ำสิงคโปร์น้ำผึ้งอ้ายเซียงวิทย์ ก็สิได้มีการขยับขยาย แปลงอ้อยออกไปอีกครับผม เพราะว่าช่วงนี้โควิด งาน ธุรกิจงานค้าขาย ที่เคยเฮ็ดอยู่มันก็เริ่มสิบ่ดีครับผม ก็อ้อยก็สิเป็นทางรอด ของเรา <laughs> ช่วงโควิดครับ <laughs> เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งในสวนอ้อย แป๊บหนึ่งครับผม นี่ครับสภาพแปลงอ้อย ก็สิพาเบิ่ง นี่ครับหลังจากที่ตัดขายอ่า เมื่อต้น ต้นเดือนครับผม ตัดขายไปร้อยโล ตัดไปแล้วแล้วก็มา เอาปุ๋ยขี้งัวใส่แล้วก็ พรวนดินกลบโคนครับผม นี่ครับ หน่อตาอ้อยก็ได้แตกขึ้นมา ได้แตกขึ้นมาใหม่ครับผม นี่ครับก็คือวิธี การจัดการหลังจากที่เรา ตัดอ้อยออกไปแล้ว ก็ให้เอา ปุ๋ยฝุ่นปุ๋ยขี้งัวปุ๋ย ขี้ไก่ครับผม ที่เป็นปุ๋ยหรือว่าผู้ใดมีปุ๋ยหมักใส่เอาปุ๋ยหมักมาใส่แล้วก็ โกยดินกลบโคนครับผมก็สิเฮ็ดให้ หน่ออ้อย มันได้แตกขึ้นมาใหม่ก็เป็นการ บำรุงรักษา ให้กับ อ้อยรุ่นต่อไปของเราได้มีความเจริญเติบโต ลำใหญ่แข็งแรง ต่อไปครับผม ถ้าเราบ่ใส่ปุ๋ยบ่กลบโคนบ่กลบหยัง ถามว่าหน่ออ้อยมันขึ้นบ่มันก็ขึ้นครับผม แต่ว่ามันก็สิ บ่ บ่ค่อยสมบูรณ์ ก็คือมันสิน้อยลงไปเรื่อยๆถ้าเราใส่ปุ๋ยใส่หยังให้มัน มันก็สิหน่อใหญ่หน่ออวบขึ้นมาครับ วันที่สิบห้า วันที่สิบห้ามกรานี่ก็สิอายุครบเก้าเดือนครับผมอืม สำหรับท่านที่สนใจอยากได้ พันธุ์ไปปลูกนำครับผม ก็ยังสิแบ่งขายให้อยู่ ซึ่งอายุเก้าเดือน ก็ยังสิก็ยังสามารถทำพันธุ์ได้อยู่ครับผมสำหรับอ้อยพันธุ์สิงคโปร์น้ำผึ้งครับผม ก็ยังก็บ่ถึงกับแก่เกินไป ยังสามารถ ทำพันธุ์ได้อยู่ ช่วงนี้ฝนบ่ตกเพราะว่าเป็น หน้าหนาวเริ่มสิเข้าสู่ อ่าเข้าสู่หน้าแล้งเต็มตัวแล้ว ก็ได้มา รดน้ำให้ครับผม สองสามมื้อครั้งหนึ่งครับผม เป็นการ ใส่สายยางครับผม อ่าเดินรถ ใส่โค่นต้นที่ละกอที่ละกอนะครับผมอ่า เพราะว่าบ่บ่สะดวกที่สิใส่แบบ สายเดินสายน้ำบ่สะดวกคิดว่าบ่สะดวกครับผมอ่าการนี่ครับผมการดึงสายน้ำ ย่างหด มองว่าสิสะดวกมากกว่าครับผมเพราะว่าเราก็มี อ่าระยะห่างของ ร่องอ้อยได้เฮาย่างสะดวกสบายอยู่ อ่าฝั่งทางพี่สิเป็นสุพรรณบุรี นี่ครับผมถัดจากสายยางไปนี่สิเป็นสุพรรณบุรีครับผม สุพรรณบุรีผสมกันกับ อ่าสิงคโปร์น้ำผึ้งครับผมอ่า ซึ่งสิเก็บไว้ สิเก็บไว้ถ้าคั้นน้ำครับ ตัดคั้นน้ำ ถ้าแม่นสิ ถ้าแม่นผู้ใดอยากได้พันธุ์สิงคโปร์น้ำผึ้งอ่า นี่ครับผม อ้ายเซียงวิทย์สิตัดขายฝั่งพี่ให้ครับ เพราะว่าฝั่งพี่ สิปลูกเฉพาะสิงคโปร์น้ำผึ้ง อย่างเดียวครับผมสิบ่มีสุพรรณบุรีมาแจมนำ เนี่ยผมเนี่ยโซน เนี่ยโซนโซนจากแถวนี้ไปฝั่งนี้ครับผม สิเป็นสิงคโปร์น้ำผึ้ง อย่างเดียว แต่ฝั่งทางสายยางฝั่งนี้มันสิผสมกันเพราะว่า <laughs> จากที่เคยบอกไปแล้วก็บอกอีกครับผม ก็คือเอาเอาสุพรรณบุรีห้าศูนย์มาปลูกก่อน อ่ามาปลูกแล้วมัน บางหลุมก็บ่เกิดครับผมบางหลุมก็ถูก มดถูกปลวกจ๋อกิน อ่า หลังจากนั้นแล้วก็เลยได้เอา สิงคโปร์น้ำผึ้งอ่า มาปลูก มาปลูกซ่อม นะมาปลูกซ่อมให้มันเกิดทุกหลุม มันก็เลยกลายเป็นว่าบางหลุมก็เป็นสุพรรณบุรีห้าศูนย์บางหลุมก็เป็น สิงคโปร์น้ำผึ้งซึ่งขณะนี้ ถ้าแม่นว่าบ่มาเห็น อยู่ในสวนบ่มาเบิ่งไกลๆบ่เบิ่งนี่มันก็สิแยกบ่ออกว่าอันใดเป็น สิงคโปร์น้ำผึ้งอันใดเป็นสุพรรณบุรีห้าศูนย์อ่ามันยังลักษณะสียังใกล้เคียงกันอยู่ แต่ก่อที่มันแบบเกิดแต่ที่แรกแล้วซึ่งขณะนี้ก็ อายุ สิครบปีแล้วครับผมอ่าเพราะว่าปลูกปลายเดือน ปลูกปลายเดือนกุมภาพันธ์ปีหกสามครับ อ่า นี่ก็ปลายเดือนนี่นี่ก็กลางเดือนมกราปีหกสี่ จะครบ จะครบหนึ่งปีแล้วครับผมอีกบ่กี่อีกบ่ อีกประมาณเดือนนิดๆก็สิครบปี ซึ่งก็สามารถตัดไปคั้นน้ำได้แล้วแหละ แต่ก็สิรอ รอช่วงมีนาเมษาครับผม คอยสิตัดไปคั้นน้ำ ก็สิบ่ก็สิบ่ตัดขายพันธุ์ครับผมสำหรับสุพรรณบุรีห้าศูนย์ สิ ลองไปเปิด ตลาด อ้อยคั้นน้ำขายเดี๋ยวนี้ก็ หาข้อมูลหานั่นสำหรับเครื่องคั้นน้ำอยู่ครับ ช่วงนี้หน้าแล้งใบก็สิเหลืองเร็ว เดี๋ยวให้ขุดหลุม เตรียมอ่าเตรียมแปลงใหม่เสร็จเรียบร้อยก่อนครับก็สิเข้ามา ลอกกาบใบลอกใบแห้งออก นี่ครับสำหรับ นี่ พอแต่เฮาให้น้ำสม่ำเสมอครับผม นอตา อืมนอ นอลูกครับผม ก็สิเกิดขึ้นมาแบบ จังซี่แหละครับผม เพียบเลยครับผม แตกออกขึ้นมาครับ เนี่ยเพิ่งจะมาหดน้ำให้มือก่อนนี่ครับผม นี่มาหดน้ำให้มือก่อนดินก็ยังมีความชื้นอยู่ เอาละครับกลับมาอัปเดตเล็กๆน้อยๆอ่า สวน อ่าอ้ายเซียงวิทย์เขยสุรินทร์ครับผม ก็บ่อยากให้มัน ขาดห่างหายกันไปโดนครับผม สำหรับเพื่อนๆที่ เขามาติดตามมารับชมอ่าแล้วเพิ่นบอกว่าเออ มีความรู้มีประโยชน์กะ ขอขอบคุณ หลายๆที่ติดตาม ที่ คลิปของอ้ายเซียงวิทย์ เขยสุรินทร์มีประโยชน์มีหยังกะ กะมีความยินดีครับผม เพิ่นก็ทักเข้ามาเนาะว่าเออเขามารับชมคลิปแล้ว ได้รับประโยชน์ เพิ่นก็บอกว่าการเล่าเรื่องการหยังกะเป็นภาษาเข้าใจง่ายๆบ่เน้นวิชาการหลายครับผม <laughs> เน้นให้เห็นปฏิบัติ การปฏิบัติจริงๆแบบเข้าใจแบบ เอ่อ พื้นๆเฮาครับผม เข้าใจง่าย ถ้าเกิดเน้นแต่หลักวิชาการหลายๆแล้วมันก็สิเป็นการแบบ จั่งใดล่ะเพิ่นว่าเนาะเพิ่นว่ามัน วิชาการหลายเกินไปมันก็บ่นั่น บ่สนุกในการเบิ่ง <laughs> ว่าซั่นเพิ่นว่า แต่เพิ่นก็ ชมมาว่าเออคลิปอ้ายเซียงวิทย์ที่ถ่ายที่เว้าที่ นั่น ก็เป็นการใช้คำพูดง่ายๆเข้าใจง่ายๆ อืมชอบ เพิ่นก็ให้กำลังใจมาเนาะครับผมก็ขอบคุณหลายๆครับผม สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมมาเป็นกำลังแรงใจให้ครับผม ก็สิ มาถ่ายทอดเรื่องเล่า ให้เบิ่งเรื่อยๆแล้วครับผมอ่า มันก็มีประโยชน์เทิง เทิงผู้ถ่ายเทิง อ่าผู้รับชมล่ะครับผม อ่าสิมีข้อมูลอิหยังต่างๆ เป็นแนวทางบ่น้อยก็หลายครับผมอืม สำหรับการการถ่ายคลิปลง YouTube นี่ก็ บ่แม่นเพื่อความ สนุกเพื่อความนั้นอย่างเดียว ก็มีผลพลอยได้อยู่ก็คือการได้กระจายข่าวสาร ครับผม ให้กับ โลกโซเชียลได้รับรู้เพราะว่า ทุกมื้อนี้การที่เราสิเฮ็ดอิหยังเนี่ย มันก็ต้องอาศัยโลกโซเชียลในการ เผยแพร่เนาะครับผมข้อมูลข่าวสาร ให้ หลายๆคนได้รู้จัก บ่น้อยก็หลายแล้วครับก็ถือเป็นช่องทางหนึ่ง เพื่อเป็นการเกื้อหนุนการค้าขายของเราครับผม มันก็สิแตกต่างกันครับผมเห็นได้ชัดระหว่างคนที่มีโซเชียลในการนำเสนอ สิ่งที่เราทำกับคนที่บ่มีโซเชียลบ่หยังเนี่ย คนที่บ่มีโซเชียลนี่คนสิบ่ค่อยรู้จักเดะครับผม นอกจากว่าสิไปเลาะหาอยู่สวน <laughs> คนที่สิบ่มีโซเชียลนี่ คนที่สนใจต้องมาหาเอง อ่าต้องมาเข้ามาหาเฮา แต่ว่า คนที่มีโซเชียลในมือนี่ เฮานี่ครับผมนำเสนอออกไปหาผู้คนครับผมอ่านี่แหละครับผม เป็นแนวทางการ ทำของอ้ายเซียงวิท เขยสุรินทร์ครับผม ถึงได้มีช่อง YouTube อ่า มา support มารองรับ อ่า การทำการเกษตร อ้อยคั้นน้ำ สิงคโปร์น้ำผึ้งครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามรับชมจนจบคลิปครับ ก็อย่าลืม กด ไลค์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้กับอ้ายเซียงวิท เขยสุรินทร์นะครับผมอ่า สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ